สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะเอาความน่ารักของเจ้าตัวเล็กนะครับผมลูกสาวของแม่สากับน้องเมย์นะครับ มาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะครับ นี่ครับ ลูกสาวของน้องสานะครับกำลังนอนหลับอยู่ครับผม วันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่สวนนงนุชก็เลยนำความน่ารักของช้างน้อยสองเชือกนี้นะครับ เอ่อเป็นครอบครัวช้างเดียวกันนะครับผมวันนี้เป็นลูกของน้องน้องเมย์นะครับผมแต่สมบูรณ์มากนะครับ แม่เขาเลี้ยงลูกดีมากนะครับ น้ำนมเยอะนะครับ ดูดูทำหน้าทำตาครับแม่แม่คือผมเป็นคนหนึ่งที่เอ่อเห็นลูกช้างแล้วรู้สึก มีความสุขกับเจ้าของเขานะครับ มีความสุขกับเจ้าของเขาถึงแม้ผมจะยังไม่ประสบความสำเร็จเอ่อตรงนี้นะครับ แต่ผมก็มีความสุขที่เห็นทุกครั้งที่เห็นน้าเห็นพี่เห็นชาวช้างทุกๆท่านที่เอ่อเขาได้ลูกช้างเนาะเราก็ดีใจกับเขาที่ดีใจเขาที่มีบุญวาสนานะครับ ได้มีเจ้าตัวน้อยเลี้ยงนะครับ อย่างผมผมก็ถือว่ามันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ผมคิดว่ามันแค่ผมมีเอ่อน้องใหม่พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างทุกวันนี้ผมก็ก็ดีใจนะครับผมผมมาจากคนที่ไม่ไม่ไม่เคยไม่ได้มีช้างมีอะไร ต้นตระกูลไม่ได้มีช้างมีอะไรเหมือนคนอื่นเขา ผมมาจากกำปั้นทุบดินมาจากน้ำพักน้ำแรงนะครับผมขี้เศร้ามากนะครับนี่ครับลูกของน้องสานะครับ นี่ครับผมนอนขนาดผมมายืนตั้งนานแล้วนะครับแม่แม่ก็ยังไม่ตื่นนะครับ นี่น้องสานะครับ เลี้ยงลูกดีมากนะครับ เพราะว่าลูกเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเก้าเดือนแล้วนะครับ ลูกน้องสาจะเป็นน้องกล้วยน้ำว้าหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น้องกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็พลายพรชัยนะครับ ผมเป็นพ่อของของน้องน้ำว้านะครับนู่นพลายพรชัยงาสวยมากนะครับแม่แม่ เอฟ ซี เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีนะครับ แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ที่เอ่อถือว่าโอเคนะครับ ผมนิสัยใช้ได้นะครับ นิสัยดีนี่ครับน้องเมย์นะครับ น้องเมย์กับลูกเขานะครับ น้องเมย์ก็เป็นช้างที่เลี้ยงลูกดีมากนะครับ เลี้ยงลูกดีมาก เวลาทุกครั้งที่ผมมาหาน้าผมนะครับ มาหาพี่ชายนะครับ มาหาพี่ชายมาหาเอ่อมาเยี่ยมอะไรเงี้ยพอเห็นลูกช้างก็ดีใจครับผมเห็นเจ้าตัวเล็กวิ่งเล่นนะครับ เราก็ดีใจกับกับพี่ชายนะครับ คือผมนับถือเป็นพี่ชายผมนะครับ มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันนะครับ ก็ดีใจที่เห็นความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของพี่ชายนะครับ เห็นเขา มีลูกช้างอย่างนี้เราก็ดีใจมากๆครับ เห็นพี่ชายผมนะครับ นี่ครับดูครับอ้วนมากเลยครับ แม่เขาน้ำนมเยอะครับน้องเมย์ นี่ครับ น่ารักจะม่ำมากนะครับทุกคน มาแล้ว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 จะเล่นด้วยแล้วดูครับ ดูดูดูแววตานะครับโอ้ นี่ครับ ทุกคนเชื่อไหมครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า ในที่อยู่ในบรรดาช้างน้อยนะครับ ในสวน นงนุชพัทยานี่เป็น เป็นสวนที่ช้างน้อย สะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับ เพราะว่าเจ้าของควานอะไรเขาดูแลดีนะครับ รักษาความสะอาดเรื่องความสะอาดต้องมาที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าช้างน้อยภูมิต้านทาน ไม่เหมือนช้างตัวใหญ่นะครับ แล้วทุกๆเชือกที่มีลูกน้อยนะครับ ก็จะอยู่ในคอกแบบนี้คอกช้าง ตรงนี้นะครับสะอาดสะอ้านมากนะครับ ไม่มีน้ำฉี่น้ำอะไรมาปนเปื้อนมาเฉอะแฉะอะไรนะครับ พอจะอาบน้ำก็เอาช้างออกไปอาบข้างนอก เพราะว่านี่คือระบบระบบ ความสะอาดแบบนี้ทำให้ช้างน้อยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บไวรัสอะไรก็จะไม่มานะครับ จะไม่ไม่ไม่มีไวรัสเฮอร์ปีอะไรเข้ามาได้ เพราะว่าสิ่งสำคัญกับน้องช้างคือ รักษาความสะอาดให้ดีที่สุดครับผม เพราะว่า พวก โรคภัยไข้เจ็บมามาจาก สิ่งรอบรอบตัวเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดอะไรอย่างนี้นะครับผม ยังไม่ตื่นอีกนะครับ โอ้ นอนยังไงนอนตั้งนานแล้วไม่ตื่นสักที ดูครับจ้ำม่ำมากนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม นอนอย่างเดียวไม่ตื่นเลยนะครับ ปลุกแล้วก็ปลุกอีกนะครับ แม่เขาก็กินหญ้านะครับเล่นอยู่ ดูครับน้องสาก็นิสัยดีมาก ดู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 ตาดูตาครับผม ดูตาเจ้าตัวเล็กนะครับ นี่ครับอยากเล่นด้วยนะครับ น่ารักมากนะครับ ช้างน้อยนะครับ ลูกของน้องเมย์นะครับ กับ กับแม่เขานะครับ แม่เขาเลี้ยงลูกดีมากนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมมีวันมีไปมาหาพี่ชายนะ แล้วก็ได้เก็บบรรยากาศสวยๆ ความน่ารักของช้างน้อยๆนะครับ ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี เอ่อได้ดูกันนะครับ ผมได้ สัมผัสแววตาที่ น่ารักน่ารักของช้างน้อยนะครับ ถึง วันนี้ผมอาจจะยังไม่มีเหมือนคนอื่นเขานะครับ ผมแต่วันข้างหน้าก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับ อาจจะมีวันของผมบ้างหรือ ถ้าไม่ไปถึงจริงๆก็ไม่เป็นไรครับผมเราถือว่า แข่งเรือแข่งพายก็แข่งกันได้ครับผมแต่แข่งบุญแข่งวาสนา คนเรามันแข่งกันไม่ได้ครับผม นี่ครับผม ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆนะครับ ที่โอตื่นแล้ว ที่เมตตาน้องใหม่นะครับผมช่วยดูคลิปช่วยดูโฆษณา